ค่ะ สาวเรณูค่ะ ขอดูเวลาหน่อย ตอนนี้หกโมงครึ่งนะคะ ดูบรรยากาศหกโมงครึ่งเซอเออไม่ใช่สวีเดนค่ะ หกโมงครึ่งของเมืองไทย ดูดูลมนะคะ ใช่เดี๋ยวฝนจะตกแล้ว ดูหลานสาวหนูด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 ู ดู ดีใจหลายฝนจะตก โอ้ยสาวหนูก็อยากจะถามว่ามี มีใครที่มีความรู้สึกเหมือนสาวหนูมั้งนี่ฝนจะตกแล้วค่ะ ดู โอ้ย ความรู้สึกนี่สาวหนูว่า คนบ้านเองรู้สึกเหมือนสาวหนูดูดูค่ะดู โอ้ นี่ค่ะดู ตกเด้อค่ะเด้อโอ้ยความต้องการของคนอีสานบ้านเราต้องการค่ะ มันอ้อยที่ตายหมดแล้วค่ะ ตกมาเลยเด้อค่ะ คืนนี้ตกหนักเลยค่ะค่ะ อืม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 ดูนะคะ โอ้ ค่ะโอ้ยฟ้าแลบจริงมามามาของแท้จริงค่ะ ของแท้ มืดมาเลยฝั่งนี้มาเลยค่ะมืดแต่ว่าฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังไม่ค่อยเท่าไรแต่ว่าฝั่งนี้นะคะ ดูสาวหนูจะให้ดู นี่ โอ้ยฟ้าแลบ ว้าย โอ้ปะ โอ้ค่ะฟ้าแลบฟ้าแลบสาวหนูไปเลยเด้อค่ะดู ดูบรรยากาศ ตกแถวเตกตกของแท้ นะคะ ดีใจ ชุ่มฉ่ำ ไม่ใช่เราคนเดียวที่ดีใจ ตรงมุงตรงไม้สาวเรนูคงจะยิ้ม เนาะ อะไรน้ำไหลก็สู่ สู่หน้าฝนไม่ได้ค่ะ น้ำฝนเป็นน้ำที่ บอกไม่ถูกอะสาวนัวอธิบายไม่ถูกอะ ที่คนอยู่คนอยู่ได้ต้นไม้อยู่ได้ตอนนี้ก็คือน้ำฝน นะคะ ถ้าไม่มีน้ำฝนก็คงอยู่ไม่ได้ บ้านสาวนุก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่าน้ำที่บ้านสาวนุ อยู่นะคะ ใช่น้ำฝนนะคะ น้ำบ่อ แต่ว่าบ่อมาจากไหนก็คือ ตกมาจาก น้ำฝน นี่ค่ะ น้ำฝนเป็นอะไรที่ น้ำวิเศษของคนอีสานนะคะ โอเคนะคะ อันนี้เรื่องจริงเด้อความรู้สึกจากใจจริงนะคะ แต่ว่าคนอื่นเขาคิดยังไงสาวนูไม่รู้ แต่ถ้าสาวนูพูดจริงว่า น้ำฝนเป็นน้ำที่ น้ำวิเศษ ของคนอีสานนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวสาวนูก็ฝากด้วยนะคะ ฝากติดตามสาวนูเด้อนี่ อากาศโอ้โหชื่นใจ <laughs> ยิ้มล่าเลย ดูค่ะ อากาศที่แท้โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม สาวรุ่นด้วยนะคะ ยังไงก็โอเคนะคะ เย็นนี้เดี๋ยว เย็นนี้ก็คลิปนี้ วันนี้ก็คงแค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วสาวนูก็จะมา เอ่อมาคลิปใหม่ต้องไม่รู้คลิปอะไร อาจจะเป็น คลิปโรงทานเด้อค่ะพรุ่งนี้สาวนูทำโรงทาน ไอ้ไม่ใช่สาวนูคนเดียว ครอบครัวค่ะ แล้วก็ญาติครอบครัวก็ร่วม ร่วมทำบุญด้วยค่ะ พรุ่งนี้ สาวนูอาจจะมีคลิป โรงทานนะคะพรุ่งนี้ไงก็ฝากติดตาม สาวนูด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ